อ่ะต่อนะครับ ก็เป็นเรื่องของ process นะครับ ยกเว้นแผนเนาะยกเว้นแผน
งานจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีเฉพาะเจาะจงได้แก่ กรณีที่เป็นงานจ้างที่ปรึกษาที่มีวงเงินในกฎกระทรวงกำหนดไม่เกิน 500,000 บาท ตามมาตรา 70 วงเล็บ 3 วงเล็บขอไข่ กรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ ตามมาตรา 70 วงเล็บ 3 วงเล็บชอชิง งานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงได้แก่ กรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติตามมาตรา 82 วงเล็บ 3 เมื่อมีการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีแล้ว
เขาให้ ทำแผนแล้วก็ประกาศแผน
หน่วยงานของรัฐต้องนำแผนดังกล่าวไปประกาศเผยแพร่ตามช่องทางดังนี้ 1. ในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง
กรมบัญชีกลาง EGP
2.
หน่วยงานของเรา
ในระบบเครือข่ายสารสนเทศของหน่วยงานของรัฐ 3. ปิดประกาศโดยเปิดเผยณสถานที่ปิดประกาศของหน่วยงาน
ประกาศ ฉะนั้นประกาศแผนเขาไม่ได้ประกาศพอแผนแล้วก็เก็บไว้ครับผมมีแผนนะ เขาต้องบอกให้ชาวโลกรู้ด้วย เข้าไปในงานของกรมบัญชีกลางเข้าไปเว็บไซต์กรมบัญชีกลางแผนที่เรามีโครงการที่จะทำโน่นนั่นนี่หรือว่าจ้างเนี่ย เราเข้าขึ้นเว็บไซต์ประกาศให้ชาวบ้านเขารับทราบด้วยฉะนั้นมันเป็นเรื่องของความโปร่งใสประกาศในกรมบัญชีกลางแล้วไม่ว่าต้องไปประกาศเว็บไซต์ของหน่วยงานตัวเองถ้าเป็นการรถไฟเว็บไซต์ของการรถไฟ ขึ้นประกาศด้วยว่า ปีนี้เราฝ่ายการช่างกลเรามีแผนการดำเนินการยังไงแล้วต้องแปะประกาศเป็นกระดาษไว้ที่บอร์ด ด้วย ประกาศทั้งหมด มันเป็นเรื่องของความโปร่งใสเพราะไม่อย่างนั้นเราทำแล้ว มันไม่เกิดการแข่งขันไม่ได้ของการจัดซื้อจ้างมันเป็นเรื่องของ ความโปร่งใสคุ้มค่าตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ
จากนั้น สำหรับรายละเอียดของการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี
ครับ
และการประกาศเผยแพร่ สามารถรับชมได้ที่คลิปวิดีโอการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี www.gprocurement.go.th ต่อมาคือการจัดทำร่างขอบเขตของงาน TOR การกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ หรือจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างและราคากลาง
BOQ กับราคากลางครับ
หลังจากประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้างแล้ว หน่วยงานของรัฐจะเริ่มดำเนินการจัดทำร่างขอบเขตของงาน
ครับ
หรือการกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ หรือจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างและราคากลาง เพื่อนำไปประกอบในการจัดทำรายงานขอซื้อหรือขอจ้าง และเมื่อทำรายงานขอซื้อหรือขอจ้าง และหัวหน้าหน่วยงานของรัฐได้ให้ความเห็นชอบแล้ว ก็จะเป็นการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในแต่ละวิธี ซึ่งในการจัดทำ TOR หรือการกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ
เขากำหนด
เพื่อให้ได้พัสดุที่มีคุณภาพตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
วัตถุประสงค์ และให้มีหัวข้ออย่างน้อยนะ
อย่างน้อยควรมีหัวข้อดังนี้ครับ
10 หัวข้อ
ที่มาหรือความเป็นมา
ที่มาครับ
2. วัตถุประสงค์ของโครงการ
วัตถุประสงค์
3. คุณสมบัติของผู้เสนอราคา 4. คุณลักษณะเฉพาะของพัสดุหรือขอบเขตของงานที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้าง
อันนี้รายละเอียดของลูกของที่เราจะซื้อ ครับ
5. เกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอ 6. ระยะเวลาดำเนินการ
ส่งของกี่วัน
7. ระยะเวลาการส่งมอบ 8. การกำหนดระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่อง
การประกัน
อัตราค่าปรับ 9. การจ่ายเงินล่วงหน้า 10. วงเงินในการจัดหา
ครับ
11. หน่วยงานของรัฐผู้รับผิดชอบดำเนินการ สำหรับ
ก็ในรูปแบบของ TOR ที่ช่างเทคนิคต้องเขียนต้องมีอย่างน้อย 10 หัวข้อ นะครับที่เขียนไปบังคับ ไม่เรียงก็ได้แต่ว่าต้องมีนะที่มาและความเป็นมาจะซื้อเนี่ยรองเท้าจะซื้อเพื่ออะไรวันนี้รองเท้าพนักงาน ขาดแคลนหรือพนักงานไม่ได้ซื้อมานานแล้วแล้วเกิดความไม่ปลอดภัยมีวัตถุประสงค์โครงการนี้เพื่อป้องกันเล็บขบนู่นนั่นนี่แล้วก็ใส่ไปเป็นข้อข้อข้อนะ สองแล้วคุณสมบัติของผู้เสนอราคาผู้เสนอราคาต้องมี เป็นผู้ขายโดยตรงผลิตอะไรอย่างนี้มันอยู่ที่เรากำหนดและเราต้องระวังว่าการกำหนดคุณสมบัติผู้เสนอราคาเนี่ยไปเข้ากับบริษัทเดียวเขาได้เปรียบเสียเปรียบ ก็ไม่ได้นะครับก็ไม่ได้มันจะต้องเวอร์ไวต้องประกาศต้องเป็น ไม่ล็อกสเปคง่ายๆมันไม่ล็อกสเปคนะครับแล้วก็คุณลักษณะก็เช่นเดียวกันในรายละเอียดต่างๆมิติของของจะต้องมีหนังนู่นนั่นนี่เราต้องระบุให้ชัดเจนหลักเกณฑ์การคัดเลือกโดยวิธีการ มันจะมีอยู่2ประเภท1คัดเลือกด้วยราคา2คัดเลือกด้วย คุณภาพประกอบราคาที่เขาเรียก price performance ก็คือเอาราคาด้วยคุณภาพประกอบราคาด้วยเป็นตัวตั้ง แล้วมันลงรายละเอียดมากกว่าเดิมหรือว่า มีแต้มต่อทางSME การผลิตในประเทศอีกนะครับรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยระยะเวลาดำเนินการจะใช้เวลาดำเนินการยืนราคากี่วันสมมุติเสนอราคายืนราคา150มา160ก็แล้วแต่ ระยะเวลาการส่งมอบอันนี้สำคัญให้เขาผลิตแล้วถ้าบริษัทเนี้ยบริษัทที่มันล็อกสเปคอ่ะมันผลิตภายใน15วัน แล้วเราไปเขียน15วันเป๊ะเท่ากับเราไปล็อกสเปคให้บริษัทนี้บริษัทอื่นเขาต้องใช้เวลาในการผลิตเราต้องหาจุดตรงกลางให้ได้เช่น ระยะเวลาในการส่งมอบ30วันเพื่อให้บริษัทอื่นเขาผลิตได้บ้างไม่ใช่มันมีของอยู่แล้วแล้วไปเขียนให้เพื่อนส่งมอบ15วันเพื่อนส่งได้ทันทีอย่างเงี้ยมันก็เป็นการล็อกสเปคนะครับ จ่ายเงินล่วงหน้าหรือไม่วงเงินในการจัดหานี่คือวงเงินราคากลางในการจัดหาครับในรายละเอียดนะ ทีนี้
ละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดทำร่างขอบเขตของงานหรือรายละเอียด ราคากลางที่ได้มาจากการคำนวณตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการราคา จ้าง การประกาศผลผู้ชนะการเสนอราคาหน่วยงานของรัฐ
ครับ
www.eprocurement.go.th กระบวนการระหว่างการจัดซื้อจัดจ้างประกอบไปด้วย รายงานขอซื้อหรือขอจ้างและแต่งตั้งคณะกรรมการ
จัดทำในงานเนาะ
การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุในแต่ละประเภทการจัดหาและวิธีการจัดหา การอนุมัติสั่งซื้อหรือสั่งจ้าง การประกาศผลผู้ชนะการเสนอราคา การอุทธรณ์ การทำสัญญา เรามาดูขั้นตอนของการทำรายงานขอซื้อหรือขอจ้างและแต่งตั้งคณะกรรมการกันครับ
มันละเอียดมันเยอะไปนะครับมันเสียเวลาเดี๋ยว
การจัดทำรายงานเสีย รายงานขอจ้าง
เราจะ สรุป
การขออนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการต่างๆที่จำเป็นในการซื้อหรือจ้าง
ก็คือ เราให้เราทราบว่ากระบวนการจัดซื้อจ้างเรามี3ประเภทนะตอนเช้าเราได้อธิบายไปแล้วนะครับมีประกาศคัดเลือกเจาะจงนะครับก็ให้ไปเลือกเจ้าที่จะซื้อจ้างเขาจะไปเลือกวิธีการนะครับในการ จะซื้อจ้างแล้วกระบวนการจะซื้อจ้างนะครับ ว่าเราจะใช้ข้อไหนเป็นกระบวนการในการเลือกเดินนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเงื่อนไขเข้าข้อใดข้อหนึ่งเช่น e-market e-market คืออะไรนะครับ e-market คือ ตลาดธุรกิจเป็นตลาดอิเล็กทรอนิกส์ข้าวของบางชนิดมันจะเข้าไปอยู่ใน e-market คล้ายๆกับ Lazada คล้ายๆกับ Lazada แต่ว่าเป็นของกรมบัญชีกลางเข้าเอาของไปใส่ไว้แล้วถ้าเราจะซื้อของที่มันอยู่ใน ของที่มันมีใน e-market เราต้องไปซื้อก่อนในนั้น เช่น กระดาษดินสอปากกานู่นนั่นนี่มันอยู่ใน e-market เจ้าที่จะซื้อจ้างวงเงินเกินกว่า 500,000 บาทถ้าซื้อว่ามันเกินกว่า 500,000 บาทนะเกินกว่า 500,000 บาทด้วยซ้ำเน้นย้ำนะ มันต้องไปซื้อใน e-market แล้วจะรู้ได้ไงว่า e-market มีอะไรอยู่ก็เข้าไปดูในกรมบัญชีกลางครับว่า สินค้าที่มันมีอยู่ใน e-market มีหรือเปล่าแล้วเราจะต้องซื้อมากกว่า 500,000 หรือไม่ เราก็ไปกำหนดกฎ เลือกซื้อใน e-market แล้วดำเนินกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างภายใน 2 e-bidding วงเงินเกินกว่า 500,000 สินค้า ซับซ้อนมีเทคนิคเฉพาะ e-bidding คือประกาศเชิญชวนทั่วไปแหละครับ ประกาศเชิญชวนทั่วไปนะวงเงินเกินกว่า 500,000 ต้องประกาศแผน อย่าลืมนะเกินกว่า 500,000 ต้องประกาศแผน ถ้าเกินกว่า 500,000 ไม่เกิน 500,000 ไม่ต้องประกาศแผนก็ได้ แต่ว่าฝ่ายการช่างกลเรามีแผนของท่านวยกอยู่แผนวงเล็ก ท่านต้องได้รับอนุมัติจากวยกอยู่เกิน 100,000 ไม่เกิน 500,000 ต้องให้วยกเห็นชอบ และไม่ต้องประกาศแผน ถ้าเกินกว่า 500,000 เนี่ยต้องเอาสินค้าต้องเอารายการพัสดุไปประกาศแผนนะครับ3วิธีคัดเลือกเข้าเงื่อนไขตามพรบคัดเลือกคืออะไร ผู้ขายน้อยราย มีผู้ขายไม่เกิน3รายในประเทศ หยิบมาเลือกกัน แต่ถ้าเกินกว่านี้ให้วิ่งไปใช้ e-bidding เรื่องไหม ฉะนั้นถ้าเป็นพัสดุที่มีผู้ขายน้อยราย ในประเทศด้วย หรือนอกประเทศก็แล้วแต่ ในโลกนี้มีอยู่แค่3ราย วิ่งเอาบริษัทมาคัดเลือก หรือไม่น้อยกว่า2ราย นะครับ เอามาคัดเลือกต้องเอามาคัดเลือกการคัดเลือกก็คือให้บริษัทไปเชิญเข้ามา แล้วให้เขาเสนอราคา และเราเลือกเลยว่าเราจะซื้อกับใคร เลือกเลย อันนี้คัดเลือกเลยเราเป็นคนเลือก เจ้าของเงินเป็นคนเลือก แต่ถ้าเป็น e-bidding เนี่ย เจ้าของเงินเอาเงินไปแปะ เอาโครงการไปแปะไว้ พวกนี้จะมาเคาะราคา มาเคาะราคากัน แต่วิธีคัดเลือกเนี่ย เจ้าของ เงินเป็นคนเลือกที่จะซื้อกับเจ้าหนี้เจ้าหนี้เจ้าหนี้ แต่ว่ามันยังเกิดการแข่งขันอยู่ เพราะว่ามันมีคนซื้อ อยู่มันมีคนขายอยู่น้อยรายน้อยรายนะครับน้อยราย หรืออุปกรณ์ที่ประกอบ เครื่องยนต์อะไหล่มีความจำเป็นต้อง มีบริษัทขายตัวแทนจำหน่าย ไม่กี่ตัวแทนจำหน่ายเชิญมาคัดเลือกเพื่อจะซื้อของ 4 วิธีเฉพาะเจาะจง นะครับ วิธีเฉพาะเจาะจงวงเงินไม่เกินกว่า 500,000 ตามกฎกระทรวงกำหนด มัน detail เยอะผมไม่ลงเนาะ กฎกระทรวงกำหนด กฎพรบกฎกระทรวงกำหนด กระบวนการไม่ใช่กระบวนการหนังสือปฏิบัติออกมาให้ เข้าเงื่อนไขวิธีเฉพาะเจาะจงอยู่ 2-3 ฉบับนะครับ เจาะจงก็คือเจาะจงตามชื่อครับ มีตังก็ไปเลือกซื้อได้เลย ไม่เกิดการแข่งขัน 2 ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีการแข่งขันนะครับ ไม่ต้องมา หาคู่เทียบ ไม่ต้องเอา3รายมาเจาะจง มันจะทำให้เราติดคุก ถ้าเราเอา3รายมาเจาะจง เขาถามว่าแล้วทำไมไม่เป็น e-bidding เพราะมันมีคนขายเยอะ ทำไมคุณมาเจาะจงทำไมไม่ e-bidding ไม่เกี่ยวกับวงเงิน จะซื้อวงเงิน ต่ำกว่า 500,000 ก็ได้ แต่ถ้าคุณหาคู่เทียบมานั่งให้ยื่นราคากัน มาเสนอราคาใส่กัน เท่ากับมันไม่ควรใช้วิธีเฉพาะเจาะจง นึกออกไหมตามหลักนะ แต่เราชอบหาคู่เทียบราคาเอาราคามา เพราะว่าวงเงินไม่เกิน 500,000 จะใช้วิธีเฉพาะเจาะจงเนี่ย แต่ก็ save ตัวเองหน่อยโดยการเอาบริษัทมาเสนอราคา3ราย แต่ถ้านักกฎหมายเขามองว่า ถ้าท่านจะใช้วิธีเฉพาะเจาะจงนะ ไปซื้อเลยบ้านเองขายใช่ไหมโคมยี่เป็งเนี่ยค่าจะไปซื้อกับเองเนี่ยวงเงินค่ามีไม่เกินกฎกระทรวงกำหนดเนี่ยไม่เกิน500,000 บาทค่ามีตังไปซื้อเลย แต่ถ้าบอกว่านี่ก็ขายนี่ก็ขายนี่ก็ขายแต่เลือกเอาเองเนี่ยให้แล้วก็เอาเพื่อนมาคู่เทียบด้วยนะบ้านเอง20บ้านไอ้นู่น15ไอ้นู่น30เอามาเทียบอาจารย์ครับซื้อกับผมดีกว่า อย่างเงี้ยไม่ควรเจาะจง ควรวิ่งไป e-bidding ขึ้นมาเคาะราคากัน พอถ้าเจาะจงเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะครับไม่ถูกต้อง สอบราคาพูดไปแล้ว สอบราคาเห็นไหมครับพื้นที่ดังกล่าวมีข้อกำหนดไม่มีสัญญาณทำให้ไม่สามารถดำเนินการใน e-market หรือ e-bidding ได้ มันก็ต้องใช้วิธีการสอบราคาเหมือนสมัยก่อน เรียก ผู้บริษัทผู้เสนอราคามา ศาลาการประเรียนเอาหลวงพ่อมาเป็นสักขีพยาน ใช่ไหมเพราะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตพวกเองหมกเม็ดก็ได้เนี่ย เองก็ต้องใช้อะไรนะไสยศาสตร์เองต้องใช้ธรรมะเข้ามากล้าโกหกหลวงพ่อก็เอาหรือหลวงพ่ออยู่ในกระบวนการนี้ด้วย อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะผมก็ไปดูมาเรื่องจริงนะเพราะว่าหน่วยงานที่เขาไม่มีอินเทอร์เน็ตเขาก็กลัวเจ้าที่รัฐที่โกงเขาก็เลยเอาพระเกจิอาจารย์มาเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะสักขีพยาน แล้วมึงเชื่อไหมล่ะใช่ไหมครับ นะครับส่วนรายละเอียดไม่ต้องไปลงละนะครับ มันเยอะนะครับดูนะครับ e-bidding ขั้นตอนเนี่ยมันค่อนข้างจะเราไม่ได้ทำหรอกนะครับมันเป็นรายละเอียดค่อนข้างจะมาก วิธีคัดเลือกเห็นไหมครับมันค่อนข้างจะมากเนาะอะไรถึงวิธีคัดเลือกอย่างที่บอกไปแล้วครับวิธีคัดเลือกอะไรมันเป็นวิธีคัดเลือกเราทำอะไรวิธีคัดเลือกบ้าง เนี่ย ไปหาอ่านเอา นะครับ วิธีเฉพาะเจาะจง เห็นไหมครับพัสดุทั่วไป แต่ไม่มีผู้ยื่นราคาก็คือทำ e-bidding ไม่ได้ผล bidding แล้วไม่ได้ผล e-bidding คือประกาศเชิญชวนทั่วไปนะไม่ได้ผลพอไม่ได้ผลไปคัดเลือกคัดเลือกก็ยังไม่ได้ผล วิ่งเจาะจงเลยต้องการซื้อผมซื้อคุณละอันนี้ไม่ผิดกฎหมายละทำให้ไม่ได้ผลมาก่อนด้วยกระบวนการเขาไม่ยื่นราคา คัดเลือกก็ยังแข่งขันกันไม่จบมันยังมีประเด็น สุดท้ายเราทำทุกอย่างทุกวิธีการสรุปมาแล้วมันไม่ได้ผลเข้าข้อคัดเลือกได้เข้าข้อเจาะจงได้นะครับถ้าเราจะมีความจำเป็นต้องใช้ของ 2พัสดุจำหน่ายทั่วไปวงเงินไม่เกินกฎกระทรวงกำหนดที่บอกไปแล้ววงเงินไม่เกิน 500,000 นะครับมีกฎกระทรวงตัวหนึ่งขึ้นมากำหนดให้เราต้อง ใช้ มันไม่ได้มาเล่นๆมันมีกฎกระทรวงบอกเลยว่า นี่นู่นนั่นนี่เห็นไหมครับ กรณีจัดซื้อจ้างวงเงินเล็กน้อยไม่เกิน 100,000 บาทไม่ต้องทำหนังสือข้อตกลงเป็นหนังสือ ไม่ต้องมีสัญญาไม่ต้องทำข้อตกลงไปซื้อของแล้วมาหักล้าง วงเงินเล็กน้อยไม่เกิน 100,000 บาท ต้องแต่งตั้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นคณะกรรมการตรวจรับ ตั้งด้วยนะต้องแต่งตั้งคนตรวจรับด้วยแต่ว่าต้องตั้งแค่คนเดียวแต่ว่าถ้าเป็นวงอื่นต้องตั้งเป็นคณะคณะก็คือคณะมี3คน นะครับคณะมันจะมีอยู่3คนถ้ารูปแบบเป็นคณะ นะครับ โทษที3ผู้ประกอบการมีคุณสมบัติรายเดียวรายเดียวอันนี้แน่นอน4มีความจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนภัยพิบัติธรรมชาติอันเนี้ยตอนโควิดผมใช้บ่อยมากนะโควิดผมซื้อบ่อย ซื้อแอลกอฮอล์นู่นนั่นนี่ตอนนั้นจะตายแล้วเรามัวแต่มานั่งซื้อ ของ e-bidding ไม่ไหวแล้วเรามีความจำเป็นต้องใช้วิธีเฉพาะเจาะจงแน่นอนต้องซื้อ หรือขับรถไปกระจกแตก โดนเฟี้ยงกระจกแต่เราจำเป็นต้องขับต่อแล้วเรามีตังในกระเป๋าก็ซื้อไปก่อนโดยวิธีเฉพาะเจาะจงแล้วมาหักล้างกัน แต่ว่ามันต้องทำรายงานขอซื้อขอจ้างหักล้างทีหลังนะครับ เนาะ ซื้ออุปกรณ์ประกอบ ซื้อไม่ครบอ่ะง่ายๆ ข้อจอจานเช่นผมซื้อคอมพิวเตอร์แจกเลยทุกคนซื้อทุกโต๊ะเลย31ตัวแจกผมลืมคอมพิวเตอร์ตัวเองเซิร์ฟเวอร์ แล้วมันมีความจำเป็นต้องใช้ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์อาจจะตัวละ1 ล้านบาทแต่คอมพิวเตอร์เนี่ย ตัวละ30,000 30,000 30,000ไม่เกิน30,000นะซื้อแจกให้เพื่อเป็นห้องเรียนแต่ว่าต้องจำเป็นต้องซื้อเนี่ยเราไม่วิ่งไปซื้อโดยวิธีอื่นนะเราซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงเลยเพราะว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์ตัวเนี้ยมันจำเป็นต้องใช้ ก็เลยไปช็อปได้เลย 200,000 ก็ 200,000 น่ะ ซื้อมาเพื่อประกอบให้งานมันเกิดขึ้น นะครับ ขายทอดตลาดพูดไปแล้ว นะครับพัสดุสิ่งปลูกสร้างที่จำเป็นแห่ง อะไรสักอย่างเลยนะแล้วก็มีกฎกระทรวงอื่นๆนะครับ อันนี้คือวิธี3วิธีที่เราดำเนินการกันอยู่ณวันนี้นะครับ รายละเอียดค่อนข้างจะมากเวลาผม แนะนำพนักงาน <coughs> พนักงานเนี่ยจะลงรายละเอียดมากนะครับเพราะว่าพนักงานเขาต้อง ใช้เขาต้องดำเนินการ นะครับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับตอนนั้นจะมีพระเอกเกาหลีคนหนึ่งมาเกี่ยวข้องด้วยนะ นี่ดูหน้าเลยเนี่ยฮะ ตอนนั้นยังไม่มีแอปด้วย พระเอกเกาหลี หน่วยงานของรัฐหัวหน้าหน่วยงานของรัฐหัวหน้าหน่วยงานของรัฐก็คือ ผู้ว่าการมอบอำนาจ วงเงินแบ่งวงเงินมามอบอำนาจแบ่งวงเงินแล้วว่าผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการให้นะครับ process มันเป็นอย่างนี้ จะมีหัวหน้าหน่วยงานของรัฐคอยกำกับดูแลแต่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ มันเขาไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงเขามอบอำนาจลงมาตามวงเงิน วงเงินเท่านี้อย่างผมเองวงเงินหัวหน้าแผนกผมมีวงเงินจัดซื้อจัดจ้างอยู่ นะครับแล้วก็ไล่มาตามวงเงินวงเงินวงเงินมาโดยพีกระบวนการ เจ้าหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่เป็นกระบวนการการอนุมัตินะครับฉะนั้น แช่พอยนี้นานเพราะว่าอยากให้ดูเกาหลีไม่มีอะไรอยากให้ดู อยากโชว์อยากโชว์ไม่เป็นไร หล่อเป็นพระเอกเกาหลีพระเอกหนังโป๊อะนะ เกาหลี AV อ่ะอันนี้คืออำนาจวงเงินครับอำนาจวงเงินอันนั้นนี่คือคำสั่งมอบอำนาจของการรถไฟแต่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแล้วแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่เห็นไหมครับผมอยู่ในตำแหน่งนี้ ผมอยู่ในตำแหน่งนี้แต่ว่าผมเองอ่ะไม่มีวงเงินถือเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในภูมิภาคแต่ถ้าไปภูมิภาคเนี่ยเขาจะมีวงเงิน เขามีวงเงินอนุมัติเขาเอง 50,000 โดยวิธีเฉพาะเจาะจงประกาศชวนทั่วไป100,000หัวหน้ากอง 500,000 หัวหน้าศูนย์ลดหลั่นกันมา2 ล้านนู่นนั่นนี่นะครับจนถึงหัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการว่าผู้อำนวยการฝ่ายรองผู้ว่าการ นะครับผู้ว่าการมีอำนาจอนุมัติวงเงินถึง200 ล้านบาท200 ล้านบาทในการจัดซื้อจัดจ้างนะ มีอำนาจในวงในวิธีต่างๆของกระบวนการซื้อจ้างคัดเลือกให้เชิญชวนคัดเลือกเจาะจงท่านผู้ว่าการจะมีอำนาจเยอะหน่อยถ้าเลยกว่านั้นจะเป็นอำนาจของที่เหนือจากท่านผู้ว่าการนะครับ จบครับ มีใครสงสัยไหมครับ ไม่มีสงสัยสักอันเลยข้างหลังนั่งนู่นน่ะเต๋าปั่นอยู่เต๋าปั่น กูรู้เลยไอ้ภูมิ ดูทรงเลยใช่ป่ะเต๋าปั่นโชว์รู้เลยดูทรงเนี่ยนั่งกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม <laughs> เออ ดูรู้ดูรู้อ้าวไม่เป็นไร ข้อสอบเราจะออกแนวนี้เดี๋ยวจะติวข้อสอบให้จะซื้อจ้างมันไกลตัวพวกเราเราเข้าใจ เราจะกำหนดให้ว่าให้เราไปท่องมากำหนดให้เลยในเรื่องของพัสดุนะครับจะกำหนดให้แล้วเดี๋ยวน่าจะสัปดาห์ก่อน midterm แล้วมาคุย เรื่องข้อสอบถามตอบกันแล้วก็ไปสอบนะครับก็ดูเราเหลืออีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนการจัดการพัสดุเรื่องของ warehouse management แล้วก็จะจบเรื่องของกระบวนการทั้งหมด แล้วก็เราจะไปฝึกงานไม่ใช่เราจะไปดูงานกันวันที่ 7ถ้าจำไม่ผิดวันที่ 7วันที่ 7นะครับ ไปดูส่วนของ process ของการได้มาซึ่งพัสดุนะครับ ดูมักกะสันนะครับมักกะสัน ถ้าจะทบทวนก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นี่นะลงโยนลงไปแล้วเดี๋ยวสื่อเดี๋ยวโยนลงไป ในไลน์กลุ่มนะครับ มีใครสงสัยเรื่องพัสดุไหม ถ้าไม่มียังไม่เลิกก็มานั่งคุยกันเรื่องเรียนเรื่องนึงครับ